ใส่ดันขึ้นเด้อนี่ ป๊าด ขึ้นแบบนี้เลยวะ เอา ลองเบิ่ง โอ้ย มีจริงๆ ครับ เหลืองอุยหุยเลย ปะโต กินหอยนะพี่ อุ้ย เห็นแล้วครับ โอ้ย สักตัว หนึ่งตัวครับ หลังข้างหลัง ไอ้ยา ตามคาดครับพี่น้อง กี่ตัวมาดูกัน หลังนี้ว่าไง โอ้ พี่น้อง โอ้ ขึ้นบ่ได้ สอง สาม สี่ จักแม่นบ่แม่น สี่ตัวพะนะ อีปู สองครับ อีปู ครับผม ก็ขอสวัสดีพี่น้อง ยามเช้าๆ ครับผม พบพ้อกันอีกแล้วเนาะ พบพ้อกันยามเช้าๆ ครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องนะครับผม มายามตุ้มปลาไหลอีกแล้วครับผม ยามตุ้มปลาไหลเนาะ หมายเก่าเด้อครับมื้อนี้ หมายดอนม่อนะครับ เอามาซ้ำเบิ่งครับผม มาซ้ำสระเก่าเบิ่งนะครับ งวดที่แล้ว ซ้ำงวดที่แล้ว ตัวปลาไหลมัน สระใดมันเข้าผมใส่ลุ่มไปเลยครับผม สระใดบ่เข้าผมก็บ่ไปใส่เนาะ จากคลิปที่แล้วครับผม มื้อนี้ใส่ไว้สี่สระครับผม ล้อมๆ ไว้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดครับผม มาลุ้นเบิ่งเนาะ ตอนใส่ก็บ่ได้ใส่เบิ่งดอกครับผม มาไต่ไฟใส่พุ้นละ เอาหอยมาทุบนี่ เดี๋ยวสิเบิ่งหม่องทุบหอยนี่ นั่งทุบอยู่นี่แหละครับนี่ ใส่ละ หอยเปลือกมันอยู่ใส่ นี่ครับนี่ นั่งทุบมื้อคืนครับนี่ มันเอเล่เลยนี่ เปลือกหอย มาใส่ค่ำๆ หมดละ เอานะครับ สระเก่า สระแรก มาเบิ่งนำกันครับผม เปิดไฟก่อน สระเก่าสระแรก สระนี้ งวดก่อนได้มุมหั้นครับผม มุมไอ้ผักตบ แต่ว่าผักตบตัวนี้ไว้ใส่ไว้คือกันครับตรงนี้ หลังหน่อย เอ้า เดี๋ยวไปทางพุ้นก่อน มุมนี้หลังหนึ่งครับ สิเป็นจั่งใด น้ำก็ยังหลายอยู่ครับผม ช่วงนี้เขาเจ้าก็น่าจะ หยังก็ หย่อนฮูเนาะ คันมีฮูก็หย่อนฮูกินครับผม ช่วงนี้ แต่ผมย่างหากันเด้ฮูนะ แต่ว่าบ่เห็น ฮูปูหลายโพด เอา หลังแรกครับผม มาลุ้นเบิ่งนำกัน อุ้ย เห็นแล้วครับ โอ้ย จักตัว หนึ่งตัวครับ ได้การ ใส่สวยอยู่ครับ โอ้ย หลังแรกก็จัดให้เลย มา ออกห่างๆ น้ำก่อนจักหน่อย เบิ่งเหยื่อครับ ออกมาด้วย โอ้ ใส่สองหัวนะครับนี่ หลังนี้ หลังอื่นนี่ใส่เอเลี่ยเลย โอ้ ใส่งามครับตัวนี้ หลังแรกเฮา ได้การ ได้การ ไป หลังแรกแหกหมานครับผม มาแล้ว ไปไป จัดมาหนึ่งแล้วครับ โอ้ ฟ้าแจ้งครับ เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้คือบ่มีหมอกคือมื้อนั้นว่า อากาศก็เริ่มกลับมาหนาวครับผม แต่เมื่อวาน ตามข่าวบอกเลย หนาวปากสั่นพะนะ เมื่อวานบ่หนาวปานมื้อนี้ครับ มื้อนี้หนาวกว่าอีก หลังนี้เป็นจั่งใด อุ้ย ปลาน้อย โอ้ย คือเบี้ยวแท้ตุ่ม แล้วมาสิเข้า หลังนี้บ่เอาครับ โอ้ย หลังนี้บ่ถืกโดนแล้วเด้นี่ หลังดึกดำบรรพ์ผม เอา หลังสองบ่เข้าครับ ลุ้นกันยาวๆ มื้อเนี่ย มาดูหลังมุมสระนี้ ผักตบครับ อันคลิปงวดก่อนนี่ เฮ้ย ถืกครับอยู่นี่ แต่ว่านี่ครับ เบิ่ง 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 ให้เบิ่งใกล้ๆ ก่อน ใส่ดันขึ้นพี่น้อง ใส่ดันขึ้นเด้อนี่ ปาด ขึ้นแบบนี้เลยวะ เอา ลองเบิ่ง โอ้ย มีจริงๆ ครับ เหลืองอุยหุยเลย ปาดโธ่ กลิ่นหอยแม่เตะดังทวนเลยวะ เหม็น <laughs> บ่แม่นหอมเด้อ เหม็น ว้าว จักแต้ม ขึ้นไปเบิ่งครับ ขึ้นไปดู ขึ้นไปดู กี่แต้มวันนี้ โอ้ย มุมนี้คือเด็ดแท้วะ คักเติบ ใส่หอยไป นี่ทุบจังซี่แหละครับ สี่หัว มาเบิ่งปลาไหลเฮาบาดเนี่ย โอ้ ใส่งามคือกันครับตัวนี้ สองแต้มครับ อีกบักหนึ่งก็ใส่ต้มเป็ด พอหูดแซ่บๆ นี่แหละ เอา จัดมาแล้วครับ สาม สองหลังสามแต้มแม่นบ่ อันนี้ตัวเดียวแม่นบ่ เออ เอานะครับ ยอด อีกหลังหนึ่งครับ สานี่ ใส่คนละมุมเลย มาลุ้นเบิ่ง เจ้าของมันก็จังซี่ละ เนี่ย ใส่แบบโดดเด่นเลยครับ บ่ปกบ่หยัง ไต้ไฟใส่บูทก็บ่ได้ใส่มามื้อวานน่ะ แต่ว่าบ่อยากลงน้ำเลยว่ะ ใส่เลิกแท้ นี่บ่นี่ น้ำใสๆ เอ้ย อยู่จักหน่อย โอ้ หนักแต่หอยครับ นี่หัวบักใหญ่เลยเนี่ย ใส่ให้เนี่ย คือบ่เอา เอาครับผม สี่หลัง สามแต้ม หลังสุดท้ายของสระนี้ ไม่เอา ไป อีกสระหนึ่งใกล้ๆ ครับนี่ ย่างไปก็ฮอด แต่ว่าต้องขี่มอไซค์ <laughs> บ่ขี้คร้านย่างกับมอไซค์ครับ จัดมาแล้วนี่ โอ้ย แจ๋ว ไปครับ พยายามให้แล้วกัน โอ้ย ยังมาดันอีกอยู่บ่ใส่ ค่อยไปสรุปอยู่บ้านนำกันเนาะ สิเป็นจังใด เหลืองอุ้ยหุย ปลาไหลกำลังแซ่บครับช่วงนี้ หน้าหนาวแบบนี้ แต่กินหอยเตะดังคักช่วงตอนนี้ <laughs> ไปนะครับ สระใกล้ๆ เนี่ย 19 ก็ฮอด ลุ้นเบิ่งครับผม มีบ่ มาครับ สามหลังเด้ออยู่นี่ สระน้อยๆ สิคือบ่ งวดก่อนก็ใส่ครับหลังเดียว บ่ถืก มาเบิ่งมื้อนี้เบิ่ง <coughs> ปลาก็หาวๆ ครับช่วงนี้ บ่อนซ้ายบ่อนขวาอยู่ <coughs> ว่าไง ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย หลังนี้ อุ้ย เย็นมือ เย็นมือ คลิปก่อนใส่นี่ครับ บัดย้ายมาตรงนี้บ้าง คือไหม ผักตบแบบนี้มันน่าได้ลุ้นเด้ ลุ้นหยังล่ะ โอ้ย บ่เอาเลยว่ะ สานี่แหม อีกหลังหนึ่งครับ ไป มันสิบ่เข้าแน่บ่สานี่ มันไปไสเบิด ที่มันมาอยู่นี่ ลุ้นเบิ่งครับ ที่มันมาอยู่นี่ เย่ <laughs> ว้าย สานี่แม่ขี้ลายแล้ววะ งวดก่อนก็บ่ถืก งวดนี้ใส่สามหลังก็บ่ถืกครับ ไอ้ยะ มันไปอยู่กลางสระเบิดติ <laughs> เออเนาะ เป็นไปได้ ไป เดี๋ยวไปต่อครับ พุ้นละ กกยูคาพุ้นนะ สะงวดก่อนก็ถืกครับ ลุ้นเบิ่ง อีกสามหลังไว้หั่นนะครับ ใกล้เบิดแล้วละ ตุ้มเฮา เคิ่งต่อเคิ่ง โอ้โห เอานะครับ เบิ่งบัดนี้ เล่นไฟครับ นี่ หาหมอออก ไปครับ กกยูคา ลุ้นต่อสามหลังพุ้น โอ้ย หลังหนึ่งผม เอ้ย สองหลังอยู่พุ้นครับ สาเจ้าของ จอดเฮ็ดหยังหนอมาใส่ แบบใดวะ เอา เอาอยู่นี่ก่อนครับ เดี๋ยวจั่งเข้าไปเบิ่ง อยู่นี่สามครับ สามหลังเด้อ มุมนี้บ่เคยใส่เสื้อมา เป็นหยังหนอ มอใส่หนอ เอาละหนอ อุ้ย มีครับ บักจิ๋วตัวหนึ่ง เก็บมาหนึ่งครับ เนี่ย เหงื่อออกมาเหมือนเหงื่อ มันเหม็นได้เหงื่อ ไป บวกมาหนึ่งแต้ม ใส่เปรตครับ ใส่เปรต มา ที่เดิมประจำ ไม่พลาด ถ้ามาสระนี้ต้องใส่ตรงนี้ มาหลังนี้ครับ งวดก่อนกะถืก อย่าออกเด้อหลังทางหลัง ไอ้ยา ตามคาดครับพี่น้อง กี่ตัวมาดูกัน โอ้ แต่งวดก่อนถืกบักใหญ่ งวดนี้บ่ใหญ่ปานใดครับ ชวบ ชวบ กี่ตัว โอ้ย สองตัวครับ ไซส์สวยอยู่ ไซส์สวย ไซส์สวย อ้าว สระนี้โดนสองละ โดนสองหลังแล้ว แจ๋ว ไป หลังสุดท้ายครับพี่น้อง ใส่ไว้มุมฝั่งพี้ เป็นตามีเฮือนเด้ หญ้าหลายๆ แบบเนี้ย ใส่มุม วางก่อน แฮตทริกไหม คือภาษาฟุตบอลเขาเอิ้นแฮตทริก คันเข้าสาม ว่าแฮตทริก ปลาอีหยัง ปลาขี้เดือด <laughs> ปลาเข้าปะนะ เข้าไปหาหยัง <laughs> บ่แม่นลอบแม่นไส้ อ้าวครับผม ได้การอยู่สระหน่วยนี่ มาเทื่อใดก็บ่พลาดครับ เนี่ย ปลาหาวจนว่านี่ <coughs> ไป สองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง มุมที่ผมบอกแล้ว อู้ ข้างถนน หม่องว่ารถจอดไว้หั่นละ ไปครับ มา สองหลังสุดท้ายพี่น้อง หั้นเขาเจ้าจอดถาม <laughs> ก็เลยคุยกันแป๊บหนึ่ง เพิ่นไปยามลอบครับ สองหลังสุดท้าย เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนครับ นั่น หม่องนั้นใส่หม่องเก่าเลย จากคลิปที่แล้วเด้ ถ้าไผได้เบิ่ง <coughs> นี่กำลังเคยมาใส่ เห็นหอยกะทุบใส่อีกพี่น้อง เจ้าว่าเหยื่อปูกะเด็ดคือกัน หลังนี้คือว่าส่งหนักแท้ หนักหอยดีว่ะ อยากลองเหยื่อปูอยู่ครับ หลังนี้บ่เอา ลองสุดท้าย ห่วย ยังล่ะ <laughs> กล้าเลย ไป วางไว้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งนำกันเนาะ หลังสุดท้ายมา หม่องผม มุมผมเคยใส่คลิปก่อนเลย หยับลงอีกจักหน่อยอยู่ หม่องนี้มันดิน มันตื้นอยู่ครับ ว่าคนมาเบิ่งบ่หั่น แต่ว่าร่องรอยก็คือเก่าอยู่เลยครับ โอ้ย อย่าออกเด้อบาดนี้ ติดดินด้วยนี่ หลังนี้ว่าไง โอ้ พี่น้อง โอ้ ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ เดี๋ยว ปาดโธ่ แตกสวดพี่น้อง หลังสุดท้าย ปาด อีปูสอง พอดีแหละ เหยื่อใส่หนูเฮา แต่ใส่บ่สวย เอ้ย แต่ใส่บ่ง่ายปานใดครับ ต้องจังซี่ เบิ่งผมใส่ครับหอย <laughs> อีหลี ใส่คักใส่แหน่ได้ใส่หอย แจ๋ว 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 เดี๋ยวน้ำออกจากบูทก่อนครับ หมานอยู่มื้อนี้ แต่ว่าบ่ถืกไซส์ใหญ่ปานใดครับ ไป เวลาแล้วครับ เดี๋ยวไปเทให้เบิ่งเนาะ กลับบ้านกันก่อน ไป กลับบ้านไปเทเบิ่งครับผม รวมแล้ว 12 หลัง จะเข้าสู่สระไป ที่คลิปที่ก่อนได้ครับ มีสระใส่สามหลัง เสียดายครับ บ่เข้าจักตัวเลย น่าจะเปลี่ยนมาหมายนี้เนาะ จักสองหลังเนาะ ไป ครับผม ฮอดบ้านแล้วเนาะ กะสิมาเทให้เบิ่งครับผมพี่น้อง นี่ เข้าอยู่ เอ้ย บ่แม่น อันนี้ตัวบ่เข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บ่เข้าเจ็ดครับผม ตัวเข้ากะห้าหลังเนาะครับ ห้าหลัง มา เดี๋ยวมาเทให้เบิ่ง หลังแรกเฮา เข้าหนึ่งตัวเดี่ยวๆ แต่ไซส์สวยครับ ไซส์สวยเลย ชึบ มา ออกมาลูก โอ้ ตัวนี้ ไซส์งาม ไซส์งาม <coughs> หลังแรกผ่านไป นี่ เหลืองดีแต่ว่าปลาไหลนี่ หลังที่สองครับ ตุ้มอาจารย์อีสานเขียว ใช้งานโดนแล้วก็ปรับแต่งไว้แน่ เชือกขาดแน่ครับ นี่ ง่าก็เปลี่ยนครับ มา ออกมาลูก สองตัวครับ เอายังออกก่อน แต่ว่าปลาไหลมันบ่ค่อยใหญ่ครับผม เออ เจ้าใส่เด้ เจ้าใส่ก็ถืกแต่ตัวใหญ่ๆ แท้วะ ผมนี่ถืกแต่รุ่นนี้ครับ โดนๆ เทื่อสิมาครับ ใส่ 8 โลนะ บ่พอจักเทื่อ พอแต่รุ่นนี้น้อยครับ เอา ผ่านไปจากสองหลังแล้วครับ สองหลังแล้วเด้อ โอ้ เบิ่งหลังนี้ครับ นั่นเห็นบ่ สองตัวเช่นกัน ออกมา หนึ่ง สอง รู้แล้วละอยู่นี่ เอานะครับ บักจิ๋วเฮา ใส่หยังก็ ใส่ต้มครับ ใส่ต้ม ต้มเปรต กินหูดทั้งตัวเลย นี่ เพิ่มมาหนึ่ง มาเบิ่งหลังสุดท้ายเฮาครับ ที่ยามพร้อมแล้วก็ที่เทพร้อมนี่ <laughs> หลังยาวเฮา เข้าจักตัวบ่จักครับ แต่ว่าจักตัว สองกัน สามครับ คิดว่าได้ มีปูนำ สามตัว ลงมาลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ จักแม่นบ่แม่น สี่ตัวพะนะ อีปู สองครับ อีปู เอาใส่ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ให้ลูกเบิ่งครับ อีปู <laughs> ลูกมักเล่นอีปูครับ เทเสร็จเรียบร้อย เข้าหาครับ จะประมาณนี้ เห็นบ่ เห็นอยู่นะ ครับ สวยอยู่ สะสมไปเรื่อยๆ ครับผม พอได้ใส่ไว้ปีใหม่นะครับ หมู่นี้ก็สิเฮ็ดครัวไว้ ใส่ฟรีซไว้ครับ ได้การอยู่เนาะ เอานะครับ ประมาณนี้ ประมาณโลกว่าๆ ครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการดักปลาไหลเลยครับผม เนื้อแซ่บพร้อมช่วงนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกดอกว่า ผมก็คิดว่าจั่งซั้นคือกัน <laughs> ประมาณนี้ครับผม เหยื่อที่ใส่มื้อนี้กัน ไผกำลังเข้ามาเบิ่งเด้อ เหยื่อหอยครับผม หอยสดๆ ทุบลงไป สระใดมีนี่บ่พลาดครับ คิดว่าสระใดบ่มีก็บ่เข้าดอกครับ โอ้ อันนี้ง่าพังแล้วเว้ย กำลังเห็นครับข้างใน พังแล้วเว้ย เอานะครับ นี่คือสิได้ไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากพี่น้องผ่านไปผ่านมาครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณนะครับ ปิดไฟก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกการซับ ทุกการไลค์ครับผม จั่งใดเดี๋ยวเฮามาพ้อกันคลิปหน้าครับผม ก่อนจากกันไปก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับผม ช่วงนี้อากาศก็เริ่มกลับมาหนาวอีกแล้วเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนครับผม หากินกะให้มันหมานครับผม เดี๋ยวเฮามาพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะ จากลากันไปครับผม สวัสดีครับ